สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาไปส่งดินปลูกแล้วครับ อันนี้ก็ไปส่งเมืองสรวงครับ อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้ก็ 300 ถุงนะครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ปิดท้ายแล้วเรียบร้อย บัดสิพาไปส่งของเด้อครับ บัดนี้เอาไปส่งของกันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าเฮาไปส่งร้านใดบัด ไปครับ ส่งของกันเฮา นี่แหละครับ มาฮอดแล้วครับ ร้านลูกค้าอยู่อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ด ขายหลายอย่างครับ มีท่อ PVC เนาะ น้ำมันขอก น้ำมันเครื่องก็มี ครับ นี่ครับ หลายอย่างครับ มีไอ้น้ำกลั่น มี โอ้ หลายอย่างครับ มาเบิ่งได้ครับ อยู่ร้านเพิ่น อยู่ร้านไอ้เกษตรยนต์เนาะ อยู่อันอาจสามารถ เอ้ย มันอาจสามารถอยู่เมืองสรวงครับ โอ้ย เว้าผิดนะครับ เดี๋ยวเฮาสิลงนะครับ บัดนี้ เฮาสิลอง เฮาสิเอาดินปลูกลงครับ บัดนี้ นะฮะ ลงหม่องนี้ครับ ลูกค้าบอกนะครับ เดี๋ยวครับ สิถอยรถมาลงได้ครับ บัดนี้ อ้าว เรียบร้อยแล้วครับผม ในการลงดินปลูกนะครับ นี่ครับ เป็นร้านลูกค้านะครับ ใครที่ผ่านมานะครับ เส้นเมืองสรวงสิออกไปจตุนะครับ ก็แวะเปิดใจซื้อไปลองเบิ่งได้ครับ ดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับ หน้าร้านก็สินี่นะครับ อันนี้ก็สิ มือผมชี้ไปตรงนั้นสิเป็นเมืองสรวงเด้อครับ ไปทางพุ้นสิเป็นเมืองสรวงครับ จะได้ก็ฝากให้เด้อครับ ดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับออเดอร์มื้อนี้ครับ มื้อนี้ส่งร้อยเอ็ดแล้วครับ สองหม่องก็ ต่อไปก็สิออกไปยโสธรต่อครับผม รอบบ่ายนะครับ ส่งสามรอบครับ มื้อนี้ขอบคุณครับ ผู้ใดที่ชอบนะครับ คลิปนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ได้นะครับ แสดงความคิดเห็นเม้นต์มาได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ